ากฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอยแต่ว่ากลัวเข็ม ที่แนะนำตัวนี้เลยคือเซรั่มโบท็อกซ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของเกาหลี นี่ตัวนี้สวยแบบไม่เสี่ยงสวยได้ง่ายๆเพียงแค่ทา Cell by Cell วี ไอ พี Tox Serum นี่เปิดกล่องออกมามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะได้ทั้งหมดอยู่ สาม โดสด้วยกันนะ ตัวนี้ก็มีนะเราใช้นะฮะ เราหมุนตัวนี้กรึกนึงตัวนี้มันมีเซรั่มให้อยู่แล้วนะหลอดนึง เราก็เปิดจุกตรงนี้จ้ะจะบอกว่าอันนี้คือได้เอกสิทธิ์เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้ขาย Cell by Cell Serum เราใช้นะ เราก็บีบออกมาอย่างนี้เลยจ้ะฟึบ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 เน้นเข้าไปตรงที่แบบตรงไหนที่เรามีริ้วรอยเยอะๆนะพงหน้าผากเหมือนเราฉีดอะเหมือนเราฉีดโบท็อกซ์เสร็จแล้วเราก็ทาเข้าไปที่บอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้ แต่เรื่องริ้วรอยนะสามวันเต็มที่ตึงแล้วนางเป็นเจ้าเดียวนะที่ใส่เปปไทด์สูงสุดถึงหกเปปไทด์เอกสิทธิ์จาก Cell by Cell เลยที่ผลิตให้เฉพาะ KANGZEN มีสารสกัดจากดอกไม้ป่าเกาหลีนะคะซึ่งจะช่วยเรื่องของการอักเสบของผิว ผิวแพ้ง่ายแพ้นู่นแพ้นี่ใช้ตัวนี้ได้เลยก็สารสกัดจากน้ำแร่ต้นบอนไซค่ะซึ่งตัวนี้ก็ช่วยปรับสมดุลของผิวเนี่ยแล้วหลังจากทาไปนะน้องจะรู้เลยว่าผิวมันฟูผิวมันอิ่มน้ำแล้วดูอย่างเรื่องริ้วรอยจริงๆพี่มีคนมีริ้วรอยตรงนี้นะมันตึงหมดเลยนี่บอกเลยนะว่าใช้ไม่ถึงอาทิตย์ประมาณสามวันตึงแล้วแต่หลังทาทันทีจริงๆจะรู้สึกเลยคือเหมือนกับการฉีดโบท็อกซ์เลยจริงๆโดยที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงโดนเข็มไม่เจ็บตัวแต่ยิ่งแต่งหน้ายิ่งชัดหน้ามันจะฉ่ำมันจะอิ่มน้ำแล้วการแต่งหน้านะมันจะติดทนนานมากคือตัชมากอะแล้วปกตินะตกล่องแก้มล่องตาล่องปากแต่พอใช้ตัวนี้ไปนะไม่ถึงเจ็ดวันน่ะไม่มีตกล่องหน้าตึงเดี้ยมันเลิศมากจริงๆ Cell by Cell วี ไอ พี Tox Serum ใช้ทุกหยดจากเซลล์ธรรมชาติได้ดูแลเซลล์ผิวหน้าของคุณ ของมันดีขนาดนี้ต้องมีแล้วปะจิ้มกดสั่งซื้อข้างล่างได้เลย เดี๋ยวหาว่าไม่บอกอีก จะได้หน้าสวยตึงเป๊ะไม่มีริ้วรอย